ยโบ
เอาอีกแล้ว
เฮ้ย
พี่สันติ
เฮ้ย ต่อยหน้าทำไมอะเพื่อน
ไอ้สันติ นี่มึงกล้าถามเหรอว่าต่อยหน้าทำไม
แล้วต่อยทำไมอะทำอะไรผิดเนี่ย
มึงรู้ไหมเนี่ย จำได้ไหมเนี่ยใครเนี่ย
ไอ้เตี้ย
เฮ้ย
คนชื่อเติม
เอ้า
อะไรวะ พูดให้ถูกดิวะกูชื่อไอ้เติม
อ๋อวันหลังเติมไม่สูงกว่านี้นิดนะ
กูเติมแล้วมันไม่สูงกันดิวะ
แสดงว่าไปกับไอ้เบลบ่อยเลย
ไม่เคยไป เฮ้ย ไอ้สันติ มึงอย่ามาตลกกับกูนะเว้ยมึงทำงี้ได้ยังไงวะ
ทำอะไรอ่ะเพื่อนก็คุยอยู่กับแฟนนี่ไง
มึงจับมือมึงจับแฟนกู การตองแฟนกู
นี่ก้านตองนี่นะเป็นแฟนของเอง
เออ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงด้วยสันติ
พี่สันติ
ก้านตอง มันหมายความว่ายังไง ไอ้เติมบอกว่าก้านตองเป็นแฟนของมันแสดงว่าต้องจริงแน่เลยถ้าไม่อย่างนั้นมันไม่กล้ามาต่อยหน้าพี่แบบนี้หรอก
พี่อย่าไปเชื่อเขาง่ายๆสิพี่เป็นอย่างนั้นได้ยังไงเล่า
ใช่ไหม ทำไมก้านตองทำแบบนี้เล่า
ฉันรักพี่คนเดียวนะ
ดูนี่ยังไม่ทันไปไหนเลย ถ้าอย่างนั้นไปบอกให้มันรู้เรื่องแบบนี้เลย
เดี๋ยวฉันจัดการเองจ้ะ พี่เติม
นึกว่าเบื่อสูงๆซะแล้ว
การตอง
นิยมแบบนั้นก็ไม่บอก จะได้ไปตัดขา
ไปว่าเขา
ว่าอะไร
ดังเขาโด่งแล้วนะ นี่พี่เติม
อะไรกันตอง
พี่มาพูดแบบนี้ได้ไงเนี่ยนะคะพี่ก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจ ว่าฉันกับพี่สันติเราเป็นคนรักกัน ฉันรักพี่นะ แต่ฉันรักพี่แบบพี่ชายเท่านั้น จำไว้ซะด้วย
การตอง ก็ได้
ได้ยินฉันหรือยังนะ
ได้ยินแล้วเว้ยสันติ
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องย้ำ
อกหักกันเลย
อกหักเว้ย แต่ไม่ใช่พระเอกเว้ยกูโกง เคยเห็นไหมโกงอกหักกับมึงเคยเห็นไหม
เออไม่เคยเห็นนี่แหละ
เออมึงไม่ต้องพูดอะไรหรอก ที่มาเนี่ยรู้อยู่แล้วยังไงนางเอกก็ต้องเลือกพระเอก ไม่มีมาเลือกโกงหรอกเว้ย
เป็นคนดู
คนดูอ่ะคนดูไม่ต้องถาม
ทำไม
ยังไงก็พระเอกอยู่แล้วถามได้เลยเนี่ย ที่นั่งดูอยู่เนี่ย แต่จำไว้เลย โกงไอ้แชมป์อ่ะ
ทำไมวะ
มันไม่ค่อยหล่อหรอกเว้ย แต่ว่า มันอร่อยเว้ย แต่
ทำกับข้าวเหรอ
ไม่ตลกเว้ย
อะไรอร่อย มีพี่สันติ